สวัสดีครับ สมาชิกสูตรหวยบนดินทุกท่านนะครับ มาพบกับท่านสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ ผมก็มีหวยลาวนะครับงวดวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลงคลิปให้กับท่านสมาชิกท่านผู้ชมได้ดูหวยลาวก่อนที่จะลุ้นสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับหวยลาวในงวดวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับที่ผมสรุปเลขเด่นประจำหลักนะครับเพื่อให้เป็นแนวทางกับท่านสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยลาวนะครับในในงวดวันที่ ยี่สิบเก้า ก่อนที่สลากกินแบ่งรัฐบาลออกนะครับคำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้สรุปเลขเด่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยลาวจับคู่เด่นสี่ตัวสามตัวสองตัวบนล่างเพื่อหาเลขชุดเด่นชุดฟันธงเป็นแนวทางการซื้อสลากหวยลาวเท่านั้นโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับขอบคุณครับมาสรุปผลการออกสลากหวยลาวในงวดวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันก่อนนะครับผลการออกรางวัลเลขท้ายสี่ตัวนะครับออก หกสามสี่หนึ่ง ครับ หกสามสี่หนึ่ง เลขท้ายสามตัวบนคือ สามสี่หนึ่ง สามสี่หนึ่ง เป็นเลขท้ายสามตัวบน สี่หนึ่ง คือสองตัวบนครับ สี่หนึ่ง เลขท้ายสองตัวบนส่วนเลขท้ายสองตัวล่างครับ หกสาม ครับ หกสาม เป็นเลขท้ายสองตัวล่างในงวดประจำวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับมาสรุปเลขเด่นประจำหลักนะครับในงวดวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากการคำนวณสูตรนะครับผมได้สรุปหลักการคำนวณสูตรเพื่อหาเลขตัวเด่นนะครับเลขเด่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยครับหลักพันนะครับผมได้นำเลขหลักพันงวดล่าสุดก็คือเลขหกครับมาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักพันในงวดวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับและหลักร้อยก็คือเลขสามงวดล่าสุดนะครับมาคำนวณเพื่อหาเลขเด่นประจำหลักร้อยครับเลขสี่คือหลักสิบครับในงวดล่าสุดครับเลขสี่ครับเป็นหลักสิบหาจากการคำนวณสูตรเพื่อหาเลขเด่นประจำหลักสิบนะครับและก็เลขหนึ่งคือเลขหลักหน่วยงวดล่าสุดครับได้นำเลขหนึ่งมาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักพันหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยเลยครับหลักพันจากการคำนวณสูตรเลขได้เลขเด่นนะครับสี่ตัวครับสองห้าเจ็ดศูนย์ครับสองห้าเจ็ดศูนย์เป็นเลขเด่นประจำหลักพันนะครับหลักร้อยครับจากการคำนวณสูตรนะครับได้เลขเด่นอยู่ที่สี่ตัวครับสองสี่เจ็ดเก้าครับสองสี่เจ็ดเก้าเป็นเลขเด่นประจำหลักร้อยครับหลักสิบครับจากการคำนวณสูตรนะครับได้คำนวณเลขเด่นได้อยู่ที่สี่ตัวครับ สาม สี่ เจ็ด เก้า ครับ สาม สี่ เจ็ด เก้า เป็นเลขเด่นประจำหลักสิบนะครับและหลักหน่วยครับจากการคำนวณสูตรนะครับได้เลขเด่นหลักหน่วย ได้เลขอยู่ที่สี่ตัวครับสอง สาม หก เจ็ดครับสอง สาม หก เจ็ดครับนี่คือเลขเด่นประจำหลักพันหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยในงวดวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ มาดูการจับคู่ชุดสองตัวบนครับผมได้นำหลักสิบสี่ตัวครับ เลขสามเลขสี่เลขเจ็ดเลขเก้าครับจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวครับสอง สาม หก เจ็ดครับสอง สาม หก เจ็ดครับจับคู่ได้ชุดสองตัวบนดังนี้ครับสามวางหลักสิบครับจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวจะได้สาม สอง สาม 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 หก สาม เจ็ดครับสี่วางหลักสิบ จับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวนะครับจะได้สี่ สอง สี่ สาม สี่ หก สี่ เจ็ดครับแล้วก็เจ็ดวางหลักสิบครับจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด หก เจ็ด เจ็ดครับเก้าวางหลักสิบครับจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้เก้า สอง เก้า สาม เก้า หก เก้า เจ็ดครับทั้งหมดในกลุ่มนี้สิบหกชุดนะครับสิบหกชุดเป็นชุดเต็มนะครับที่ยังไม่ได้ตัดชุดเด่นนะครับ ส่วนในชุดเด่นครับจากการสรุปเลขเด่นประจำหลักครับหลักสิบครับ ผมเน้นหลักสิบอยู่ที่เลขสองตัวครับ เน้นที่เลขสามกับเลขเก้าครับสามกับเก้าเป็นเลขเด่นประจำหลักสิบนะครับและหลักหน่วยครับ เน้นไปที่สองตัวครับสองตัวคือสามกับหกครับเน้นไปที่สามกับหกเป็นเลขเด่นประจำหลักหน่วยครับ นำหลักสิบเลขเด่นคือสามกับเก้าจากคู่กับเลขเด่นหลักหน่วยสามกับหกได้ชุดเด่นนะครับเพื่อหาเทศชุดเด่นที่สุดนะครับ สรุปชุดเด่นนะครับความน่าจะเป็นครับชุดเด่นนะครับมีสี่ชุดครับ สาม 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 หก เก้า สาม เก้า หกครับสาม สาม สาม หก เก้า สาม เก้า หกเป็นเลขเด่นชุดสองตัวบนครับที่สรุปชุดเด่นจากทั้งหมดสิบหกชุดนะครับดึงเด่นมาสี่ชุดครับสาม สาม สาม หก เก้า สาม เก้า หกนี่สี่ชุดนี้จะมาตามสูตรคำนวณเลขเด่นหรือไม่ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับในงวดวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับส่วนหลักร้อยครับ หลักร้อยสี่ตัวครับสอง สี่ เจ็ด เก้าครับสอง สี่ เจ็ด เก้า สี่ตัวผมดึงหลักร้อยสองตัวครับคือสองกับเจ็ดครับเน้นไปที่สองและเลขเจ็ดครับมาจับคู่กับชุดเด่นสองตัวบนครับสาม สาม สาม หก เก้า สาม เก้า หกเพื่อที่จะหาเลขเด่นชุดสามตัวสรุปเลขชุดสามตัวบนดังนี้ครับชุดสามตัวบนนะครับ ชุดสามตัวบนหวยลาวครับหลักร้อยนำเลขสองมาวางจับคู่กับชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดครับจะได้สอง สาม สาม สอง สาม หก สอง เก้า สาม สอง เก้า หกนะครับแล้วก็เจ็ดวางหลักร้อยครับจับคู่กับชุดเด่นสี่ชุดครับจะได้เจ็ด สาม สาม เจ็ด สาม หก เจ็ด เก้า สาม เจ็ด เก้า หกทั้งหมดแปดชุดนะครับแปดชุดที่ ยังไม่ตัดนะครับแปดชุดนี้เป็นชุดเด่นครับก็ชุดเด่นชุดสามตัวบนหวยลาวครับส่วนชุดสี่ตัวนะครับชุดสี่ตัวผมก็ได้นำหลักพันนะครับ หลักพัน สี่ตัวครับสองห้าเจ็ดศูนย์ครับสองห้าเจ็ดศูนย์ ผมเน้นหลักพันไปที่สองกับเลขห้าครับเลขสองกับเลขห้าวางตำแหน่งหลักพันครับเพื่อที่จะจับชุดสี่ตัวนะครับ ชุดสี่ตัวก็จะสรุปชุดสี่ตัวดังนี้ครับสองวางหลักพันก็ดึงเลขชุดสามตัวมานะครับชุดสามตัวมาใส่ครับจะได้สอง สอง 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 สาม หกครับสอง สอง เก้า สามครับสอง สอง สาม หก สอง สอง เก้า สามนะครับแล้วก็ชุดต่อไปครับห้าวางหลักพันครับจะได้ห้า สอง สาม หก ห้า สอง เก้า สามครับห้า สอง สาม หก ห้า สอง เก้า สามครับแล้วก็ ห้า สอง สาม สามครับห้า เจ็ด สาม หกครับห้า สอง สาม สาม ห้า เจ็ด สาม หก หกชุดนะครับนี่คือชุดสี่ตัว หวยลาวครับส่วนชุดสองตัวล่างครับชุดสองตัวล่างผมสรุปชุดเด่นไว้นะครับในชุดสองตัวล่างหวยลาวครับสี่ชุดครับสอง สอง สอง เจ็ด ห้า สองและห้า เจ็ดครับสอง สอง สอง เจ็ด ห้า สอง ห้า เจ็ด สี่ชุดชุดไหนจะเด่นที่สุดก็ต้องมาดูกันนะครับว่าผมจะสรุปชุดไหนบ้างครับความน่าจะเป็นครับส่วนในชุดฟันธงครับ ชุดฟันธงหวยลาวครับจากการสรุปเลขสูตรทั้งหมดนะครับจับคู่ชุดสองตัวสามตัวและสี่ตัว บนล่างนะครับ ผมก็สรุปชุดเด่นชุดฟันธงไว้ดังนี้ครับชุดฟันธงหวยลาวครับความน่าจะเป็นนะครับความน่าจะเป็นผมฟันธงไว้ชุดสี่ตัวครับ สี่ตัวนะครับ ชุดฟันธงชุดเด่นก็คือห้า สอง เก้า สามครับ ห้า สอง เก้า สามเป็นชุดเด่นครับส่วนชุดรองครับชุดรองก็คือห้า สอง สาม หกครับห้า สอง สาม หกเป็นชุดรองหวยลาวครับชุดสี่ตัวห้า สอง เก้า สาม ห้า สอง สาม หกนะครับนี่คือชุดสี่ตัวครับส่วนชุดสามตัวบนครับชุดสามตัวบนครับชุดเด่นก็คือสอง เก้า สามครับชุดเด่นสอง เก้า สามส่วนชุดรองก็คือสอง สาม หกครับสอง สาม หกเป็นชุดรองหวยลาวชุดสามตัวบนนะครับส่วนชุดสองตัวบนครับชุดสองตัวบนชุดเน้นชุดเด่นก็คือเก้า สามครับเก้า สามเป็นชุดเด่นนะครับส่วนชุดรองก็คือสาม หกครับชุดรองคือสาม หกนี่คือเลขท้ายสองตัวบนหวยลาวนะครับส่วนชุดสองตัวล่างครับชุดสองตัวล่างนะครับจากทั้งหมดนะครับสี่ชุดครับสอง สอง สอง เจ็ด ห้า สอง ห้า เจ็ดผมเน้นไปที่ ชุดสองตัวล่างครับเน้นไปที่ เด่นก็คือห้า สองครับเน้นไปที่ห้า สองชุดห้า สองชุดเด่นครับส่วนชุดรองครับชุดรองชุดกันไว้ก็ สอง สองครับ สอง สองนะครับเป็นชุดรองชุดกันหวยลาวนะครับนี่คือข้อมูลชุด เลข หวยลาวครับชุดสี่ตัวครับสรุปอีกครั้งหนึ่งครับชุดสี่ตัวครับชุดเด่น ห้าสองเก้าสาม ชุดรอง ห้าสองสามหก ครับชุดสามตัวบนครับชุดเด่นสองเก้าสามชุดรองสองสามหกนะครับสองตัวบนครับชุดเด่นเก้าสามชุดรองก็คือสามหกครับส่วนชุดสองตัวล่างครับชุดเด่นก็คือห้าสองครับชุดรองก็คือสองสองครับนี่คือข้อมูล ที่ผมสรุปเลขเด่นเพื่อให้ท่านสมาชิก ได้ดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจสำหรับสมาชิกท่านที่ชอบแนวทางหวยลาวนะครับ ท่านที่ไม่ชอบแนวทางหวยลาวก็ต้องรอลุ้นสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวด ประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับผมก็จะสรุปชุดฟันธงให้กับท่านสมาชิกได้ติดตามรับชมในชุดฟันธงสามตัวบนหวยลาวก็ต้องรอลุ้นนะครับที่ผมจะสรุป ชุดเด่นให้ท่านสมาชิกได้ติดตามรับชมนะครับขอบคุณสมาชิกสูตรหวยบนดินทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิป วิดีโอนี้นะครับถ้าชอบแนวทางการคิดการคำนวณสูตรหวยลาวที่ผมได้หาข้อมูลเลขเด่นชุดสี่ตัวสามตัวสองตัวทั้งบนทั้งล่างลงคลิปให้กับท่านสมาชิกได้ติดตามรับชมเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจซื้อสลากหวยลาวก็ฝากกดติดตามด้วยครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆลงคลิปให้กับท่านสมาชิก ได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิก สูตรหวยบนดินทุกคนทุกท่านนะครับโชคดีทุกท่านนะครับถูกสลากหวยลาวเลขท้ายสี่ตัวสามตัวสองตัวทั้งบนทั้งล่างในงวดประจำวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เฮงๆรวยกันทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ